หลังนี้ถือครับพี่น้องครับ นี่ครับปลาตองครับ หลังทางหน้ามีอาการครับพี่น้องครับ อุ้ย ถือครับถือ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาใส่เบ็ดอีกครับ นี่ครับเบ็ดก็หกสิบหลังกูกลัวแล้วพี่น้อง เยอะหัวครับ มาลำห้วยธรรมชาติแล้วครับ ลูกหัวก็ตัวใหญ่แห้งครับปลาสิกินดีบ่พี่น้อง ปะปะ ลุ้นกันเบิ่งครับ นี่แหละครับหมายครับ ใส่ทั้งนี่จักสามหลังแล้วพี่น้อง ก็สิข้ามไปใส่ฟังทางโผนครับ <coughs> โอ้ย เจ้าใส่เบ็ดเมื่อวานตัวครับ นี่พี่น้อง ถืองูครับ โอ้เป็นแต่หมานอยู่บ่นี่ มาสัมไม้ข้าเจ้าไว้แล้วครับ นี่เด้อครับพี่น้องงูครับ มันกินลูกหวกบ่ครับ เจ้ากำลังใส่ใหม่ๆหรือใส่ไว้โดนเลยบ่พี่น้อง งูจังกินเบ็ดครับ ปะครับ สิขามไปทางพูนครับ นี่หลังสุดท้ายครับ ใส่แล้วแล้วครับ ขามมาจากฝั่งทางพูนอีกครับ ทางพูนคือสิบ่ยามดอกครับ มันหกแห้งครับพี่น้อง ยามแต่มองเป็นแปลนแล้วครับ ที่แรกผมขามไปใส่ทางพูนแล้วครับ ใส่ขึ้นเทิง แต่ว่ามีผู้เฒ่าสองคน มาใส่เบ็ดคือกันครับ ก็เลยต้องลงมาทางล่างครับพี่น้อง ไม้หกตีละครับบัดที่นี้ ใส่แบบบ่ต้องทางเลยนะครับฟ้าวแห้ง จังว่าบ่หารยามติล่ะครับ ถ้าเก็บถ้ากูยามเช้าเลยครับฟังทางพู้น ยามจะมองแป๊ดๆแล้วเนาะครับพี่น้อง ถ้าจะเข้าก่อนเนาะ จังสิไปยามครับ นี่ ฮวกกันยังบ่หลายนะครับ ประมาณสิบตัวหอดอยู่บ่ครับนี่ ฮวกยังซ้ำนี่แหล้วครับฮวก มาหลังนี่หลุดครับพี่น้องครับ ขั้นยังเปียกๆอยู่เลยครับโอ้ย ตายอย่างบ่ครับ หลังนี่ถือครับพี่น้องครับ นี่ครับปลาตองครับ อู้ตัวงามแห้งพี่น้อง ไปครับ เก็บก่อนครับ อุ้ย นี่ครับพี่น้องครับเต็มแรกครับ ปลาตองใสงามเลยครับ นี่ครับ มันมันครับมันมัน ไปใส่ถุงเลยครับ <laughs> นี่หลังนี่ก็หลุดอีกแล้วครับ อุ้ยหลุดสามหลังแล้วพี่น้อง ขั้นเปียกๆอยู่เลยครับ ป้าครับยังเบ็ดประมาณสามหลังนี่แหละครับ ที่นี่ก็มีแต่มองหกครับบ่ยามดอกพี่น้อง ยามแต่มองเป็นๆแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับ หลังนี้ทำงานครับ ปลาอย่างบ่พี่น้อง โอ้ ปลากดครับปลากด โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ปลากดใส่ปนครับ เต็มสองมาแล้วครับ เก็บก่อนพี่น้อง ผลงานช่วงหัวค่ำครับ ปลาตองตัวหนึ่งครับ ปลากดใส่ปน แต่ว่าปลาตองตัวใหญ่เติบอยู่ครับนี่ ยามเบ็ดบ่เบิดนะครับ มันหกแห้งครับอาหารยามถ้าเก็บถ้ากูยามเสาเลยครับหมองหกหกครับ ไปพี่น้องครับ เมื่อก่อนครับ ถ้ามาลุ่นยามเสาน้ำพร้อมครับสิมีโตมีแต้มให้อีกบ่ สิพ่อได้ตามปนบ่ครับ ไปไป สวัสดีครับ มาเก็บมากู้เบ็ดครับ เวลาก็สวยเติบแล้วครับ ป้าครับ หลังข้างหน้ามีอาการครับพี่น้องครับ อุ้ย ถือครับถือ ปลากดตัวงามเลยครับปลากดครับ ถือได้ครับ อย่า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  นี่ครับพี่น้องครับ ปลากดใส่งามเลยครับ อืม ใส่งามเลยครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ มันหมานเด้อมันหมาน ยามเบ็ดได้ครึ่งทางเลยพี่น้อง กำลังได้แต้มเดียวครับ โอ้ สิหมานให้แต้มเดียวบ่มื้อนี้พี่น้อง ไปครับไปลุ้นกันต่อครับ ยังบ่หลายแล้วครับ สิมีตัวมีแต้มให้อีกบ่ หลังนี้มีอาการครับพี่น้อง ไปจนครับไปจนครับพี่น้อง นี่ครับ อีจนใส่งามอยู่พี่น้อง กำลังได้ปลาสองแต้มครับ ยามเบ็ดเบิดแล้วพี่น้องย่างเบ็ดสองหลังซ้ำนั่นแล้วครับ โอ้ ปลาครับไปเก็บไปกู้ให้แล้วครับ หลังสุดท้ายมีแต้มครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ปลายจนครับ เกือบหลุดเลยครับ ยังอยู่หน่อยๆครับ ประมาณ หลังสุดท้ายอีกพี่น้อง เก็บกู้แล้วเลยครับพี่น้องครับจม เกือบครับเกือบ <laughs> เกือบว่าได้ครับตัวสุดท้าย ไปครับ สรุปผลงานกันครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ได้ปลาสามแต้มครับ มีแต่แต้มงามๆอยู่ครับ ปลาจนสองตัวครับ กับปลากดตัวหนึ่งพี่น้อง ไม้ข้าเจ้าหากินดุแห้งครับ ก็ไข่อยู่พี่น้องยังมีตัวมีแต้มให้อยู่ครับพอได้ตำปนอยู่ครับ เดี๋ยวผมไปเทให้พี่น้องเบิ่งอยู่เฮือนเด้อครับ ร่วมกับ ส่วงหัวค่ำนำพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ตำปนอยู่ครับ พอแล้วไป มือหนึ่งอยู่พี่น้อง ไปครับ เมื่อครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้แล้วครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ นี่ครับผลงานร่วมครับ ก็ถือว่ามันอยู่ครับ พอได้ตำปนอยู่ครับพี่น้องครับ ได้ปลาหาแต้มครับ